สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ ถังพ่นทรายเคลื่อนที่แบบใช้ลมนะครับ ยี่ห้อ OKURA
พี่ผมถามตรงนี้
ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น C-OK-PSB38L นะครับ
เป็นระบบ
ตัวนี้นะครับใช้ ถังพ่นทรายนะครับมีความจุอยู่ที่ 38 ลิตรนะครับ หรือว่า 10 แกลลอนนะครับ
เวลาเรา ลูกค้าจับอยู่อย่างเงี้ย
เหมาะสำหรับขัดสนิมขัดสี ขัดรอยนะครับ รถยนต์เรืออุปกรณ์รถต่างๆ สินค้านะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ จะมี ถุงคลุมนะครับ ชุดหมวกนะครับ ชุดคลุม ใบคู่มือ ล้อให้สองข้างนะครับ
การไม่มีอะไรมากก็สตาร์ท
ตัวท่อยางอุปกรณ์พื้นฐานนะครับ เป็นพวกกลวยกับอุปกรณ์ใส่หัวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆเครื่อง
ใช่ถูกต้องแค่นั้นเองโอเคครับพี่ครับผมครับ
ฝั่งลมเข้านะครับ จะเป็นฝั่งนี้นะครับ ลมเข้าจะเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตัวปืนนะครับจะฝั่งนี้นะครับ นี่ปืนนะครับ โอเค ลูกค้าสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ